今年の春はどこに行こうか、今年の夏。
ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับและอยู่กับพวกเราเหมือนเดิม Countdownkun และก็อยู่กับผมโอตะบอยนั่นเอง
และอยู่กับผมคุง
วันนี้จะมาพูดเรื่องอะไร
สิบห้าอนิเมะแนวฮาเร็มที่ชายฉกรรจ์รู้จักกันดี
ซึ่งอนิเมะฮาเร็มแต่ละเรื่องที่เราเอามาแนะนำเนี่ยก็เป็นอนิเมะฮาเร็มที่อยู่ในระดับ top top แล้วก็ไม่ควรพลาดกันเลยนะ หรือก็เรียกได้ว่าสำหรับใครที่อยากจะเริ่มดูอนิเมะแนวฮาเร็มเนี่ยก็ต้องเริ่มดูจากอนิเมะเรื่องพวกนี้เลย และเท่านั้นยังไม่พอ อี พี นี้ที่พวกเราทำมาเนี่ยก็ยังเป็น x1 อีกแล้ว ซึ่งถ้ามี x1 เนี่ยก็ต้องมี x2 มาแน่นอนเลย
แล้วพวกเราก็คิดว่าคอลเลกชันนี้เนี่ย ก็น่าจะยังตอบโจทย์สำหรับคนที่กำลังหาอนิเมะแนวฮาเร็มอีกด้วย ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วย และถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ก็อย่าลืมกดกระดิ่ง
และเพื่อไม่ให้เสียเวลาก็ไปเขาดาวกันเลยดีกว่าว่ามีเรื่องอะไรกันบ้าง
ก็มาเริ่มกันเรื่องที่สิบห้าเลยโอตาบอย
เรื่องที่สิบห้าเนี่ยก็คือเรื่อง Saenai Heroine นะหรือชื่อไทยก็คือวิธีปั้นสาวบ้านให้มาเป็นนางเอกของผมซึ่งอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยก็จะเป็นแนวฮาเร็มที่เรียกได้ว่าเป็นแนวฮาเร็มที่มีนางเอกด้วยนะเพราะว่าพระเอกของเราเนี่ยได้เลือกสาวที่เขาจะคบด้วยเพียงคนเดียวเนื่องจากว่าเขาเนี่ยไม่ได้เป็นคนหลายใจไงแต่ถึงอย่างนั้นก็มีหญิงสาวที่เข้ามาชอบพระเอกเนี่ยไม่ใช่เพียงคนเดียวไงพวกเราก็เลยนับเรื่องนี้เป็นอนิเมะแนวฮาเร็มอีกเรื่องหนึ่งนะที่ไม่ควรพลาดส่วนเรื่องราวเนี่ยก็จะกล่าวถึงหนุ่มโอตาคุคนหนึ่งนะที่มีชื่อว่าโทโมยะอากิซึ่งเขาเนี่ยก็อยากจะสร้างเกมเป็นของตัวเองโดยหวังจะขอความช่วยเหลือกับเพื่อนสมัยเด็กที่เป็นสาวลูกครึ่งและเธอคนนั้นเนี่ยก็มีชื่อว่าซาวามุระสเปนเซอร์เอริริซึ่งเธอเนี่ยก็เป็นคุณหนูที่แสนดีแต่พอเบื้องหลังเนี่ยเธอก็ชอบทะเลาะกับพระเอกตลอดเลยนะเท่านั้นยังไม่พอไออากิเนี่ยก็ยังอยากจะชวนรุ่นพี่สาวที่มีชื่อว่าคาซึมิงาโอกะอุทาฮะมาร่วมทำเกมกับเขาอีกด้วยซึ่งเธอคนนี้เนี่ยเป็นสาวงามแต่ก็เป็นคนปากร้ายและสุดท้ายเนี่ยทั้งสองสาวก็ได้ปฏิเสธที่จะร่วมงานกับเขาไออากิเนี่ยก็จึงหันไปหาคาโต้เมกุมิซึ่งเธอคนนี้เนี่ยไม่ได้มีราศีนางเอกแบบทั้งสองคนที่เขารู้จักอีกทั้งเมกุมิเนี่ยก็ยังดูเรียบง่ายกว่า character หญิงในเกมด้วยซ้ำแต่ด้วยความบังเอิญที่ไออากิเนี่ยได้ไปพบเธอตอนอยู่นอกโรงเรียนนั่นก็ทำให้อากิเนี่ยได้รู้ว่าเมกุมิเนี่ยอาจจะกลายเป็นนางเอกให้กับงานของเขาได้ในอนาคตมันจึงทำให้เขาพยายามหาวิธีที่จะปั้นเมกุมิให้สมกับเป็นนางเอกให้ได้ส่วนทั้งสองสาวที่ดูเหมือนว่าจะปฏิเสธพระเอกไปเนี่ยก็ไม่ได้ปฏิเสธไปซะทีเดียวนะเพราะว่าพวกเธอเนี่ยก็ชอบพระเอกเหมือนกันแถมยังคอยช่วยเหลือพระเอกต่างหากโอ้โหไอ้แว่นนี่มันโชคดีจริงๆก็สำหรับใครที่ชอบอนิเมะแนวฮาเร็มในรั้วโรงเรียนอนิเมะเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงนะที่มีเนื้อหาที่น่าติดตามเลยเท่านั้นยังไม่พอตัวละครในอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่ามีหลายสไตล์เลยนะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสมัยเด็กที่จะออกแนวซึนๆหน่อยหรือแม้กระทั่งรุ่นพี่นะไปจนถึงสาวที่ดูเหมือนว่าจะธรรมดาแต่จริงๆแล้วเนี่ยเธอค่อนข้างที่จะน่ารักเลยทีเดียว
แล้วอนิเมะเรื่องนี้ก็เป็นแนว romantic comedy ซึ่งอนิเมะเรื่องนี้ก็มีด้วยกันทั้งหมด สอง ภาค และก็มีเป็น The Movie หนึ่ง ตอน ซึ่ง The Movie เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นบทสรุปเลยนะ ก็มาต่อกันเรื่องที่ สิบสี่ โดตาบอย
เรื่องที่ สิบสี่นะคือเรื่อง Date A Live นั่นเองนะ หรือชื่อไทยก็คือพิชิตรักพิทักษ์โลก และอนิเมะเรื่องนี้ก็เป็นอนิเมะแนวฮาเร็มอีกเรื่องหนึ่งเลยนะ ที่เรียกได้ว่าเป็นตำนานมากเลยเพราะว่ามีมานานแล้ว แต่ก็ยังไม่นานมากหรอกนะ เท่านั้นยังไม่พออนิเมะเรื่องนี้เนี่ยก็จะมีในรูปแบบของพากย์ไทยด้วยนะ แต่ก็ค่อนข้างที่จะหาดูได้ยากหน่อย ส่วนเรื่องราวเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวของเหตุการณ์เมื่อ สามสิบ ปีก่อนนะที่เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้น ซึ่งเหตุการณ์นั้นเนี่ยถูกเรียกว่าอากาศสั่นไหว และมันก็สร้างความเสียหายครั้งใหญ่ให้แก่เรามวลมนุษยชาติ แล้วก็ตัดมาที่ปัจจุบันนะก็ได้มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่มีชื่อว่าอิซึกะชิโดและเขาก็ได้พบกับหญิงสาวที่ถูกเรียกว่าภูตจากต่างมิติ ซึ่งเธอคนนั้นก็มีพลังมหาศาลพอที่จะทำลายทุกสิ่งได้ในพริบตา ส่วนวิธีที่หยุดหายนะนอกจากการฆ่าเธอโดยกลุ่มนักฆ่าอย่างหน่วย เอ เอส ที เนี่ยก็ยังมีอีกทางก็คือการเจรจากับพวกเธอนั่นเอง นั่นก็ทำให้ชิโดของเราเนี่ยตัดสินใจที่จะเข้าร่วมองค์กรที่จะต้องเจรจากับเหล่าภูต แต่สิ่งที่ชิโดต้องทำในการเจรจาเนี่ยก็คือการจีบภูตตนนั้นและก็ต้องออกเดทกับเธอซึ่งเขาเนี่ยก็ไม่เคยทำมาก่อน แล้วมันก็แน่นอนว่าเหล่าภูตเนี่ยก็ไม่ได้มีแค่ตนเดียว ก็สำหรับใครที่กำลังตามหาอนิเมะแนวฮาเร็มที่พระเอกของเราเนี่ยตามจีบสาวๆ แต่ไม่ใช่เพื่อตัวเขาเองนะ เพราะว่าเขาทำเพื่อมวลมนุษยชาติ โอ้โห หล่อเลยไหมล่ะ และเท่านั้นยังไม่พอนะ เหล่าภูตที่พระเอกต้องตามจีบเนี่ยก็ได้มีหลากหลายสไตล์เลยนะ แล้วก็น่ารักกันทุกคนเลยด้วย โอ้โห อิจฉาจริงๆเว้ย
แล้วอนิเมะเรื่องนี้ก็เป็นแนวไซไฟโรแมนติก และมันก็น่าจะตอบโจทย์สำหรับใครที่ชอบดูอนิเมะยาวๆเพลินๆกันไป เพราะว่าอนิเมะเรื่องนี้ก็มีด้วยกันทั้งหมด สาม ภาค และก็ยังมีเป็นตอน The Movie อีก สาม ตอน ฉ่ำๆกันไป ก็ไปต่อเลยที่ สิบสาม โนตาบอย
เรื่องที่ สิบสาม เนี่ยก็คือเรื่อง Isekai wa Smartphone นั่นเองนะ หรือชื่อไทยก็คือไปต่างโลกก็ต้องไปกับสมาร์ทโฟนเซ ซึ่งอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นอนิเมะแนวฮาเร็มอีกเรื่องนึงนะที่มีจุดเด่นอยู่ที่สมาร์ทโฟนนั่นเองนะ คือสมาร์ทโฟนของอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยมีความสามารถที่หลากหลายมากเลย เพราะว่านอกจากที่จะใช้เล่นเน็ตได้แล้วเนี่ยก็ยังสามารถที่ใช้ส่องสาวไปจนถึงเอามาใช้นำทางในต่างโลกได้อีกด้วย โอ้โห มันจะเก่งเกินไปแล้วโทรศัพท์เนี่ยส่วนเรื่องราวเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของเด็กหนุ่มคนหนึ่งนะที่ตายโดยความผิดพลาดของพระเจ้า ซึ่งเขาคนนั้นเนี่ยมีชื่อว่าโมจิซึกิโทยะ นั่นก็ทำให้พระเจ้าเนี่ยแก้ปัญหาโดยการช่วยให้เขาได้ไปเกิดใหม่ในโลกแฟนตาซีแทน พร้อมทั้งให้สิ่งที่เขาต้องการติดตัวเขาไปด้วย ซึ่งสิ่งนั้นก็คือโทรศัพท์สมาร์ทโฟนนั่นเอง นั่นจึงทำให้โทยะของเราเนี่ยได้ใช้ชีวิตใหม่พร้อมกับไอเทมสุดขี้โกงอย่างโทรศัพท์สมาร์ทโฟน แต่สมาร์ทโฟนก็ไม่ใช่สิ่งเดียวที่โกงนะ เพราะพลังของพระเอกเองเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะสามารถใช้เวทได้ทุกธาตุที่อยู่บนโลกนั้นเลย และเท่านั้นยังไม่พอนะ ทุกย่างก้าวในตารางกิโลเมตรของโลกนี้เนี่ยที่พระเอกเดินทางไปเนี่ยก็ได้พบกับสาวงามมากหน้าหลายตาเลยทีเดียว และพวกเธอทุกคนเนี่ยก็ต่างให้ความสนใจกับพระเอกของเราด้วยนะ โอ้โหโทยะนี่มันร้ายจริงๆ และสำหรับใครที่ชอบอนิเมะแนวฮาเร็มที่พระเอกของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะเก่งเลยนะ และมีเนื้อเรื่องที่ดูเพลินๆ ไม่มีอุปสรรคที่จะมาขัดขวางพระเอกของเราได้เลยนะ ซึ่งอนิเมะเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงเลยนะ ที่ควรค่าแก่การรับชมสำหรับสายอนิเมะฮาเร็มแล้ว
ส่วนอนิเมะเรื่องนี้ก็จะเป็นแนวผจญภัยแฟนตาซีที่มีด้วยกันทั้งหมดหนึ่งภาคแล้วก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วด้วย ก็มาต่อกันเรื่องที่ สิบสอง โลตาบอย
เรื่องที่ สิบสอง เนี่ยคือเรื่องโกโทบุโนะฮานายโยเมะนั่นเองนะหรือชื่อไทยก็คือเจ้าสาวผมเป็นแฝดห้าซึ่งเรื่องนี้เนี่ยถ้าหากใครที่ดูแล้วเนี่ยก็ต้องพบว่ามีกองอวยกันอยู่มากเลยทีเดียววันพระวันเจ้านี่ไม่เว้นเลยแต่ละวันและมันก็แน่นอนว่าถ้าหากมีการอวยเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีฝ่ายที่สมหวังและก็ผิดหวังตามๆกันไปส่วนเรื่องราวเนี่ยก็เป็นเรื่องของไอ้หนุ่มคนหนึ่งนะที่เรียนอยู่มัธยมปลายแล้วและเขาเนี่ยก็เป็นนักเรียนที่มีพรสวรรค์ทางวิชาการแต่ว่าชีวิตของเขาเนี่ยยากลำบากซึ่งเขาคนนั้นเนี่ยก็คืออุเอซุกิฟุทาโร่นั่นเองแต่มีอยู่วันหนึ่งเขาเนี่ยก็ได้ถูกว่าจ้างให้เป็นครูสอนพิเศษนะเพราะว่าเนื่องจากเขามีชีวิตที่ค่อนข้างยากลำบากไงเขาก็เลยต้องหาเงินเพื่อที่จะเลี้ยงดูครอบครัวของเขาซึ่งค่าตอบแทนที่เขาได้รับจากการเป็นครูสอนพิเศษเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสูงเลยนะและมันก็มากพอที่จะทำให้เขาเนี่ยสามารถซื้อพวงกุญแจมินิบอยได้ส่วนถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อได้ทางเพจ Facebook ได้เลยนะครับและถ้ายังไม่สนใจเนี่ยก็ปล่อยมันไปก่อนนะซึ่งมันก็ทำให้ฟูทาโร่เนี่ยก็ต้องไปเป็นครูสอนพิเศษให้กับสาวแฝดทั้งห้าคนโดยพวกเธอทั้งห้าคนนี้ก็จะมีนิสัยที่แตกต่างกันออกไปโดยในตอนแรกเนี่ยพวกเธอก็ดูเหมือนว่าจะไม่อยากให้พระเอกเนี่ยมาสอนด้วยซ้ำแต่พระเอกของเราเนี่ยก็ดื้อดึงคืออยากจะสอนให้ได้ไงจนเหล่าแฝดสาวทั้งห้าคนเนี่ยได้เห็นว่าเออวิชาของพระเอกเนี่ยมันดีจริงๆนะจนสุดท้ายเนี่ยพวกเธอก็ยอมให้พระเอกของเราเนี่ยได้มาเป็นครูสอนพิเศษแล้วก็จะเกิดเรื่องราวต่างๆตามมาทีหลังอีกนะก็สำหรับใครที่ชอบอนิเมะที่พระเอกของเราเนี่ยเป็นคนที่เรียนเก่งนะแต่เขาไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องความรักสักเท่าไหร่นั่นมันก็ทำให้ความรู้สึกของสาวๆทั้งห้าคนเนี่ยสื่อไปไม่ถึงพระเอกสักทีโอ้โหผมนี่เซ็งเลย
และอนิเมะเรื่องนี้ก็เป็นแนว romantic comedy แถมก็ยังมีด้วยกันทั้งหมด สอง ภาค แล้วเราก็มาลุ้นกันว่าจะมีซีซั่นสามหรือเปล่า ก็มาถึงเรื่องที่ สิบเอ็ด แล้วโอตาบอย
เรื่องที่ สิบเอ็ดเนี่ยก็คือเรื่อง Shinmai Maou no นะหรือชื่อไทยก็คือน้องสาวมือใหม่ของผมเป็นจอมมารซึ่งอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยก็ขอเตือนไว้ก่อนเลยว่าเป็นอนิเมะฮาเร็มอีกเรื่องนึงนะที่มีฉาก service ค่อนข้างที่จะเยอะมากอยู่เหมือนกันก็เรียกได้ว่าเป็นเรทสิบแปดบวกเลยแล้วกันถึงจะไม่มีการโจ๊ะกันก็เถอะนะส่วนเรื่องราวเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของไอ้หนุ่มคนหนึ่งนะที่มีชื่อว่าโทจิบาซาร่าซึ่งบิดาหรือว่าพ่อของเขาเนี่ยก็กำลังจะแต่งงานใหม่และพ่อของเขาเนี่ยก็ได้พาลูกสาวทางฝั่งของมารดาหรือว่าฝั่งแม่เนี่ยมาด้วยสองคนซึ่งก็มีชื่อว่ามิโอะและมาเรียนั่นเองแต่ทว่าตัวจริงของทั้งสองคนนั้นเนี่ยก็คือว่าที่ราชาปีศาจคนใหม่และก็ซักคิวบัสเพราะว่าน้องสาวทั้งสองคนนี้เนี่ยต้องการที่จะซ่อนตัวแต่พอเมื่อบาซาร่าได้พบความจริงข้อนี้และกำลังจะถูกกำจัดมันก็ทำให้เขาเนี่ยได้เปิดเผยความจริงว่าเขานี่แหละคือผู้กล้านั่นเองนั่นก็ทำให้น้องสาวของเขาทั้งสองคนเนี่ยตกตะลึงมากเช่นกันแต่พอเมื่อเขาได้ทราบถึงชะตากรรมในฐานะทายาทของราชาปีศาจมันก็ทำให้เขาได้ตัดสินใจที่จะช่วยพวกเธอเพราะว่าเนื่องจากการเป็นทายาทของราชาปีศาจเนี่ยก็จะถูกกำจัดเป็นธรรมดา นั่นก็ทำให้บาซาร่าเนี่ยได้กลายเป็นศัตรูกับเหล่าเพื่อนพ้องของเขาที่อยู่ในกลุ่มของผู้กล้า เท่านั้นยังไม่พอก็ยังกลายเป็นศัตรูกับพวกเผ่าปีศาจที่ต้องการจะตามล่าทายาทของราชาปีศาจอีกด้วย ก็สำหรับใครที่ชอบอนิเมะที่พระเอกของเราเนี่ยเป็นผู้กล้าแถมยังเก่งมากๆอีกต่างหาก และก็ขอย้ำอีกครั้งว่าอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยฉาก service ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะ และเท่านั้นยังไม่พอสาวๆในอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยแต่ละคนก็ไม่ธรรมดาเลยนะ เพราะว่าพวกเธอเนี่ยก็เป็นทั้งปีศาจแล้วก็มีทั้งผู้กล้าด้วยนะ โอ้โหแจ่มๆกันทั้งนั้นเลยอะ
แล้วอนิเมะเรื่องนี้ก็เป็นแนวแอคชั่นแฟนตาซีที่มีด้วยกันทั้งหมดสองภาคแล้วก็มีเป็นตอน โอ วี เอ มาอีกด้วย ก็ไปต่อกันเลยที่สิบเลโอตาบอย
เรื่องที่สิบเนี่ยคือเรื่อง Bokutachi wa Benkyou ga Dekinai นะ หรือชื่อไทยก็คือเรื่องนี้ตำราไม่มีสอน ซึ่งอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยก็จะเป็นแนวฮาเร็มที่ค่อนข้างจะคล้ายกับเจ้าสาวผมเป็นแฝดห้า เพราะว่าพระเอกของเราเนี่ยเป็นคนที่เรียนเก่งเหมือนกัน ซึ่งเขาเนี่ยก็จะคอยติววิชาให้กับสาวๆเลยนะ ส่วนเรื่องราวเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของเด็กหนุ่มมัธยมปลายที่แบบมีความตั้งใจเรียนนะ เขาคนนั้นเนี่ยมีชื่อว่ายุยกะนาริยุกิ แต่ถึงแม้ว่าเขาจะเรียนดีเนี่ยแต่เขาก็ยังด้อยกว่าสองสาวอัจฉริยะของโรงเรียนนะ ซึ่งก็คือโอกาตะริสึสาวสายวิทย์ที่อ่อนศีล และฟูรุฮาชิฟูมิโนะสายประพันธ์ที่อ่อนสายวิทย์ จนนาริยุกิเนี่ยถูกสั่งให้กลายเป็นครูสอนพิเศษให้พวกเธอนะ เพราะว่าพวกเธอเนี่ยต้องการที่จะเรียนในสายวิชาที่พวกเธอนั้นเนี่ยไม่ถนัด คือเพื่ออะไรเนี่ยถามจริงหน่อยเหอะเท่านั้นยังไม่พอนะ พวกเธอเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะให้ความสนใจกับพระเอกอีกด้วย แต่ด้วยความที่พระเอกของเราเนี่ยไม่ช่ำชองในความรักอีกแล้ว นั่นก็ทำให้ความรู้สึกของสาวทั้งสองคนนี้สื่อไปไม่ถึงพระเอกสักที แถมในภายหลังพระเอกของเราเนี่ยก็ได้มาสอนสาวสายกีฬาที่หัวไม่ดีเลยสักวิชาที่มีชื่อว่าทาเคโมโตะอุรากะ และไหนก็ยังจะมีอาจารย์ที่ปรึกษาที่สุดแสนจะน่ารักอย่างคริสึมาฟุยุอีก โอ้โหน่าอิจฉาเกินไปแล้ว ก็สำหรับใครที่ชอบอนิเมะที่พระเอกของเรามีนิสัยที่ค่อนข้างจะคล้ายกับฟุทาโร่ในเจ้าสาวผมเป็นแฝดห้าเนี่ยอนิเมะเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงเลยนะที่น่าติดตาม อีกทั้งพระเอกของเราก็จะต้องช่วยเหลือสาวๆในเส้นทางที่พวกเธอเลือกเดินไปจนถึงฝั่งฝันให้ได้ โอ้โหนี่หล่อจริงๆเลยเนี่ย เฮ้ยหมายถึงใครวะ หมายถึงผมเองอะ
แล้วอนิเมะเรื่องนี้ก็เป็นแนว romantic comedy ในโรงเรียนที่มีด้วยกันทั้งหมดสองภาคแล้วก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วด้วย ก็มาต่อกันเรื่องที่เก้าโลตาบอย
เรื่องที่เก้าเนี่ยคือเรื่องนิสิโคยนะ หรือชื่อไทยคือรักลวงป่วนใจนั่นเอง และก็แน่นอนว่าอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยสายโรแมนติกแล้วก็สายฮาเร็มนี่ก็ไม่ควรพลาดกันเลยนะ ส่วนเรื่องราวก็จะเป็นเรื่องของเด็กผู้ชายคนหนึ่งนะ ซึ่งเขาคนนี้เนี่ยมีชื่อว่าอิจิโจราคุ โดยในสมัยที่เขายังเป็นเด็กเนี่ยเขาก็เคยกล่าวสัญญากับเด็กหญิงคนหนึ่งด้วยนะ โดยเขาเนี่ยได้พูดว่าเมื่อโตขึ้นถ้าเราจะได้กลับมาเจอกันอีกครั้งเนี่ยเรามาแต่งงานกันนะจ๊ะ แต่ปัจจุบันเขาก็ยังคงดำเนินชีวิตของตัวเองต่อไปนะ และก็รอวันที่เขาจะได้พบกับผู้หญิงที่เขาสัญญาอีกครั้งหนึ่ง ถึงแม้ว่าสุดท้ายเนี่ยโชคชะตาก็ได้เล่นตลกนะ เพราะว่าชีวิตของเขาเนี่ยก็เปลี่ยนไปเมื่อเขาได้ถูกบังคับให้ต้องคบกับคิริสกิจิโตเกะ ซึ่งเธอเนี่ยเป็นนักเรียนสาวที่ย้ายมาใหม่ และดูเหมือนว่าเธอจะไม่ชอบขี้หน้าเขาอยู่แล้วด้วย เพราะว่าเขาก็ดูเหมือนว่าจะเคยมีประเด็นกับเธอมาแล้วที่โรงเรียน และอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยก็จะเป็นฮาเร็มไม่ได้เลยถ้าหากไม่มีสาวๆคนอื่นมาร่วมด้วย ซึ่งนั่นก็ทำให้พระเอกของเราเนี่ยก็ต้องมานั่งคิดนะว่าใครเนี่ยเป็นคนที่เขาเนี่ยเคยให้คำสัญญาไว้กัน แม่งเอ้ยมึงสัญญาโม่ซั่วก็สำหรับใครที่ชอบอนิเมะที่ดูเหมือนว่าตัวเอกของเราทั้งสองคนนี้เนี่ยจะไม่ชอบกันแล้วก็ตีกันมาตั้งแต่แรกเนี่ยและนางเอกเนี่ยก็มีความซึนนิดๆด้วยนะก็ไม่ควรพลาดเลยสำหรับอนิเมะเรื่องนี้ส่วนคำมั่นสัญญาและบทสรุปของเรื่องราวเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นยังไงก็ต้องไปหาดูกันเลย
แล้วอนิเมะเรื่องนี้ก็ยังเป็นแนว romantic comedy ที่มีด้วยกันทั้งหมด สอง ภาค และก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย ก็ไปต่อกันเรื่องที่แปดโลตาบอย
เรื่องที่แปดนั่นก็คือเรื่องโอเรโนะคาโนโจนะหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือโอเรชูระส่วนชื่อไทยเนี่ยก็คือสมรภูมิรักแฟนสาวกับเพื่อนข้างบ้านซึ่งอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นอนิเมะแนวฮาเร็มโรแมนติกที่ใครๆหลายๆคนเนี่ยก็รอคอยภาคต่อกันมานานส่วนเรื่องราวเนี่ยก็เป็นเรื่องของเด็กหนุ่มมัธยมปลายคนหนึ่งนะที่มีชื่อว่าคิโดเอตะซึ่งเขาคนนี้เนี่ยก็ตั้งใจเรียนอย่างเดียวเลยนะแล้วก็เป็นคนดีของสังคมด้วยเก็บขยะให้เพื่อนด้วยแต่ในส่วนของเรื่องความรักเนี่ยเขาก็ถือคติว่าเขาจะไม่ยุ่งเลยนะแต่ถึงแม้ว่าเขาบอกจะไม่ยุ่งเนี่ยแต่เขาก็มีเพื่อนสมัยเด็กซึ่งแอบชอบเขาอยู่ด้วยและเธอคนนั้นเนี่ยมีชื่อว่าฮารุซากะจิวะแต่เอตะเนี่ยก็ไม่ได้สนใจอะไรเธอเลยนะแล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันไปตามปกติจนกระทั่งวันหนึ่งได้มีสาวงามที่เป็นที่นิยมในโรงเรียนเลยและเธอเนี่ยก็ได้เข้ามาสารภาพรักกับเอตะและจะมีเหรอที่เพื่อนสมัยเด็กของเขาเนี่ยจะยอมแล้วมันก็จะเกิดเป็นเรื่องวุ่นวายภายหลังตามมาและนอกจากทั้งสองคนนี้เนี่ยเอตะก็ยังจะมีเพื่อนสมัยเด็กของเขาอีกคนหนึ่งและก็หญิงสาวที่เรียกได้ว่าเป็นคนที่แอบชอบพระเอกก็สำหรับใครที่ชอบอนิเมะที่นางเอกเนี่ยดูเหมือนว่าจะชอบพระเอกมาตั้งแต่แรกและเธอเนี่ยก็ชอบแหย่พระเอกเล่นอนิเมะเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยนะที่คุณไม่ควรพลาดเพราะว่าคุณเนี่ยจะได้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักแน่นอน
และที่สำคัญอนิเมะเรื่องนี้ก็ยังเป็นแนว romantic comedy ที่ยังมีด้วยกันทั้งหมดหนึ่งภาคและก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย ก็มาต่อกันเรื่องที่เจ็ดโลตาบอย
เรื่องที่เจ็ดนั่นก็คือเรื่อง Infinite Stratos นะหรือที่หลายๆคนเนี่ยเรียกย่อๆว่า ไอ เอส ส่วนชื่อไทยเนี่ยก็คือปฏิบัติการลักจักรกลทะยานฟ้าซึ่งอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นอนิเมะแนวฮาเร็มที่สายฮาเร็มหลายๆคนเนี่ยก็ต้องรู้จักกันเป็นอย่างดีเพราะว่าอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยมีมาตั้งแต่สมัยแก๊งการ์ตูนเลยนะโอ้โหคิดถึงจังเลยส่วนเรื่องราวเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของเด็กหนุ่มอายุสิบห้าขวบนะซึ่งเขาคนนี้เนี่ยมีชื่อว่าโฮริมุระอิจิกะเพราะว่าเขาสามารถใช้งานอาวุธที่มีรูปร่างเหมือนกับชุดเกราะที่เรียกว่า Infinite Stratos หรือว่า ไอ เอส ได้ซึ่งไอ้เรื่องที่เขาสามารถใช้อาวุธนี้ได้เนี่ยมันฟังดูแล้วอาจจะไม่ใช่เรื่องแปลกใช่ไหมล่ะแต่ที่มันจะแปลกเนี่ยก็ตรงที่ว่าโดยปกติแล้วอาวุธนี้เนี่ยสามารถใช้งานได้เฉพาะผู้หญิงเท่านั้นนั่นก็ทำให้อิจิกะเนี่ยได้กลายเป็นผู้ชายคนเดียวในโลกนี้ที่สามารถใช้งาน Infinite Stratos ได้มันก็ทำให้เขาเนี่ยก็ต้องเข้าไปเรียนในโรงเรียนที่มีแต่สาวๆ และเรื่องราวของไอ้บักหนุ่มอิจิกะที่มีสาวๆรุมล้อมเนี่ยจะเป็นยังไงก็ต้องไปรอติดตามหาติดตามได้ใน Infinite Stratos นะน้องๆ ก็สำหรับใครที่ชอบอนิเมะแนวฮาเร็มที่ได้ feel เหมือนอยู่โรงเรียนหญิงล้วนเนี่ยก็แนะนำเรื่องนี้เลยไม่ควรพลาด และเท่านั้นยังไม่พอเรื่องนี้เนี่ยก็ยังมีฉากแอคชั่นที่ค่อนข้างจะสนุกเลยนะ เพราะว่าหุ่นยนต์เนี่ยยิงใส่กันตุ้มตามเลยทีเดียว
อนิเมะเรื่องนี้ก็เป็นแนวแอคชั่นไซไฟที่มีด้วยกันทั้งหมด สอง ภาค และก็ยังมีเป็นตอน โอ วี เอ มาอีกด้วย ก็ไปต่อกันเรื่องที่หกโลตาบอย
เรื่องที่หกเนี่ยคือเรื่องเกนจิสึโชกินั่นเองนะหรือชื่อไทยก็คือยุทธศาสตร์กู้ชาติของราชามือใหม่และที่เราหยิบอนิเมะเรื่องนี้มาเนี่ยก็เพราะว่าอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยเป็นอนิเมะฮาเร็มที่มาใหม่ล่าสุดของซีซั่นนี้เลยนะส่วนเรื่องราวเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของชายหนุ่มผู้ที่ถูกอัญเชิญไปยังต่างโลกซึ่งเขาคนนี้เนี่ยมีชื่อว่าโซมะคาซึยะส่วนสาเหตุที่คาซึยะของเราเนี่ยถูกอัญเชิญไปก็เพราะว่ากษัตริย์ในโลกนั้นเนี่ยต้องการที่จะขายผู้กล้าที่เขาอัญเชิญมานั่นเองเนื่องจากประเทศของเขาเนี่ยช็อตอยู่แต่พระเอกของเราเนี่ยก็ได้เสนอทางออกนะก็ทำให้กษัตริย์ของที่นั่นเนี่ยได้มอบตำแหน่งของเขาให้กับคาซึยะเท่านั้นยังไม่พอเขายังได้ยกลูกสาวของตัวเองเนี่ยให้เป็นคู่หมั้นของคาซึยะอีกด้วยโอ้โหสุดยอดไปเลยซึ่งในตอนแรกเนี่ยดูเหมือนว่าเจ้าตัวเนี่ยจะไม่พอใจนะที่อยู่ดีๆจะได้ถูกหมั้นกับใครที่ไหนก็ไม่รู้จนกระทั่งตัวเธอนั้นเนี่ยได้เห็นพระเอกของเราเนี่ยทรงงานหนักไงแล้วก็พัฒนาประเทศอย่างจริงจังแล้วก็ได้รับรู้ว่าพระเอกของเราเนี่ยนิสัยดีนะนั่นจึงทำให้ตัวเธอนั้นเนี่ยค่อยๆเริ่มเปิดใจให้กับพระเอกและพระเอกของเราเนี่ยที่มีเป้าหมายที่ต้องการที่จะฟื้นฟูประเทศก็ได้ตามหาบุคคลที่มีความสามารถและอัจฉริยภาพมารวมตัวกันและเรื่องราวในการบริหารประเทศในต่างโลกก็ได้เริ่มต้นขึ้นก็สำหรับใครที่ชอบอนิเมะแนวพัฒนาบ้านเมืองแต่ก็จะออกแนวฮาเร็มแต่ก็ไม่ได้ฮาเร็มมากมายจนเกินไปก็แนะนำเรื่องนี้เลยไม่ควรพลาดเลยนะเพราะว่าถึงแม้พระเอกของเราเนี่ยจะสามารถมีภรรยาได้หลายคนแต่เขาเนี่ยก็ยังเห็นเรื่องของบ้านเมืองเนี่ยมาก่อนเสมอ
แล้วอนิเมะเรื่องนี้ก็เป็นแนวแฟนตาซีต่างโลกที่ยังเป็นอนิเมะใหม่อีกด้วย ก็ไปต่อกันเรื่องที่ห้าโลตาบอย
เรื่องที่ห้าเนี่ยคือเรื่อง Renai Boukun นั่นเองนะซึ่งอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยก็จะเป็นอนิเมะแนวฮาเร็มนะที่ก็อาจจะไม่ได้ฮาเร็มมากจนเกินไปส่วนเรื่องราวเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของกามเทพที่ไม่เข้าใจเรื่องความรักเลยนะซึ่งเธอคนนี้เนี่ยมีชื่อว่ากุริซึ่งก็แน่นอนว่าหน้าที่ของกามเทพเนี่ยก็คือการที่จะทำให้คนสองคนเนี่ยสมหวังในเรื่องของความรักซึ่งกุริเนี่ยก็ทำให้เซจิหนุ่มที่ไม่เคยมีแฟนต้องประสบปัญหาจาก Kiss Note เป็นสมุดที่บังคับให้หาคนจูบและต้องรักกับอากาเนะสาวยันเดเระที่แอบชอบเขาซึ่งถ้าจะให้อธิบายคำว่ายันเดเระแบบง่ายๆเนี่ยก็เป็นอาการหึงที่มาพร้อมกับความรุนแรงหรือเรียกสั้นๆว่าหึงโหดนั่นเองแต่เรื่องราวเนี่ยมันก็เริ่มวุ่นวายขึ้นเมื่อกุริเนี่ยก็เริ่มสนใจในตัวพระเอกและก็เติมชื่อของเธอเข้าไปในสมุด Kiss Note อีกคนนั่นแหละครับก็เป็นจุดเริ่มต้นของความวุ่นวายที่จะเกิดขึ้นก็สำหรับใครที่ชอบอนิเมะที่พระเอกของเราเนี่ยถึงสภาพจะดูเหมือนตัวประกอบไปหน่อยแต่ก็ยังเป็นคนที่พึ่งพาได้ก็แนะนำเรื่องนี้เลยไม่ควรพลาดและเนื้อเรื่องเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเรียบง่ายไม่ซับซ้อน
แล้วอนิเมะเรื่องนี้ก็จะไปทางแนว romantic comedy ที่มีด้วยกันทั้งหมดหนึ่งภาคแล้วก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วด้วย ก็มาถึงเรื่องที่สี่แล้วนะโอตาบอย
เรื่องที่สี่เนี่ยก็คือเรื่อง To LOVE-Ru นั่นเองนะ ซึ่งก็แน่นอนว่าอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะแบบโอ้โห สุดยอดไปเลย ในหลาย ๆ ความหมายเลยนะ เพราะว่าอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยคือเรียกได้ว่าเอาใจสายฮาเร็มแบบเต็มพิกัดเลย ส่วนเรื่องราวเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของเด็กหนุ่มมัธยมปลายธรรมดานะ ซึ่งเขาคนนี้เนี่ยมีชื่อว่ายูกิริโตะซึ่งเขาก็มีคนที่แอบชอบอยู่แล้วนะ และเธอเนี่ยก็มีชื่อว่าไซเรนจิฮารุนะ แต่อยู่มาวันหนึ่งชีวิตของริโตะเนี่ยมันก็ต้องเปลี่ยนไป เมื่อเขาได้พบกับลาล่าซาตารินเดวิลรุก ซึ่งเธอนั้นเนี่ยเป็นมนุษย์ต่างดาวที่มาจากดาวเดวิลลุก และเท่านั้นยังไม่พอ เธอนั้นเนี่ยยังเป็นถึงเจ้าหญิงด้วยนะ ส่วนสาเหตุที่เธอนั้นมายังโลกนี้เนี่ยก็เพราะว่าเธอนั้นหนีออกจากบ้านมา เนื่องจากว่าเธอไม่ต้องการดูตัวคู่แต่งงานของเธอนั่นเอง และหลังจากที่ริโตะเนี่ยได้พบกับลาล่าแล้วเนี่ยเขาก็ต้องไปเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ต่างๆ ที่จะมีพวกมนุษย์ต่างดาวต่างๆเนี่ยมาร่วมด้วย และไอริโตะเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นชายที่โชคดีที่สุด เพราะว่าขึ้นชื่อฉากในการล้มของเขาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสุดยอดเลยทีเดียว แหมเรียนจากสำนักไหนเนี่ยผมอยากจะไปเรียนบ้างจัง ก็สำหรับใครที่ชอบอนิเมะแนวฮาเร็มอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นอนิเมะแนวฮาเร็มที่ค่อนข้างที่จะมีฉาก service เยอะมากอยู่เหมือนกัน แต่ก็แลกมาด้วยความฮาเร็มเต็มเปี่ยม ที่ทำให้พอนึกถึงอนิเมะฮาเร็มเนี่ยก็ต้องนึกถึงเรื่องนี้เป็นอันดับต้นๆเลย
แล้วอนิเมะเรื่องนี้ก็เป็นแนว romantic comedy ในโรงเรียน ที่มีด้วยกันทั้งหมด สี่ ภาค และแต่ละภาคเนี่ยก็มีตอน โอ วี เอ ไปช่ำๆ ก็ไปต่อเรื่องที่สามเลยโอตาบอย
เรื่องที่สามเนี่ยคือเรื่อง Ore dake Haireru Kakushi Dungeon หรือชื่อไทยก็คือ dungeon ที่มีแต่ข้าเท่านั้นที่เข้าได้ ซึ่งอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยก็จะเป็นแนวฮาเร็มที่ออกมาใหม่ในปีนี้เลยนะ ส่วนเรื่องราวเนี่ยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับในโลกที่แบ่งระดับชนชั้นของขุนนาง ซึ่งเป็นเรื่องของทายาทตระกูลบารอนเนตที่อยู่ชั้นล่างสุดของกลุ่มขุนนาง ซึ่งเขาคนนี้เนี่ยมีชื่อว่านัว แค่ฟังจากชื่อเนี่ยก็พอจะเดาได้แล้วเป็นแนวฮาเร็มเพราะมันนัวจริงๆ โดยที่ชีวิตของเขาเนี่ยก็ไม่ค่อยดีนักในด้านอาชีพ แต่ว่าเขากลับมี skill หายากอย่างนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ ที่จะทำให้เขาได้คำตอบจากทุกคำถามของเขา ซึ่ง skill ที่ดีเนี่ยก็มักจะมีข้อเสียอยู่แล้ว เพราะว่าเขาเนี่ยก็ต้องแลกมากับการปวดหัวรุนแรงทุกครั้งที่ใช้ skill นี้ แต่วิธีที่จะบรรเทาอาการปวดที่นัวมันใช้อยู่ก็คือการจูบกับเพศตรงข้ามนั่นเอง เพราะว่าเขาเนี่ยก็มีเพื่อนสมัยเด็กอยู่คนหนึ่งอยู่แล้วนะ ที่คอยช่วยให้เขาบรรเทาอาการปวดหัวขั้นรุนแรงนี้ ซึ่งผลจากการที่เขาใช้ skill นักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่เนี่ยก็ทำให้เขาได้รู้ว่ามี dungeon ลับอยู่ และการที่นัวเนี่ยตัดสินใจเข้า dungeon ลับเนี่ยก็จะเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตของเขาเลยนะ นอกจากนั้นระหว่างทางเนี่ยเขาก็ได้พบเจอกับสาวๆมากมายต่างหาก ก็สำหรับใครที่ชอบอนิเมะที่พระเอกของเราเนี่ยมักจะโดนดูถูกจากคนรอบข้าง เพราะว่าเขาอยู่ในฐานะขุนนางชั้นล่าง แต่ว่าเขาก็ได้พบกับพลังที่มากพอที่จะเปลี่ยนชีวิตของเขาได้ใน dungeon ลับ อนิเมะเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยนะที่ไม่ควรพลาด
ส่วนอนิเมะเรื่องนี้ก็จะเป็นแนวประจนภัยแฟนตาซีที่มีด้วยกันทั้งหมดหนึ่งภาคแล้วก็จบไปแล้ว ก็ไปต่อเรื่องที่สองโลตาบอย
เรื่องที่สองเนี่ยคือเรื่อง Seirei Gensouki นั่นเองนะหรือชื่อไทยก็คือตำนานวิญญาณแฟนซีและอนิเมะเรื่องนี้ก็เป็นอนิเมะอีกเรื่องนึงนะที่มาใหม่ส่วนเรื่องราวก็จะเป็นเรื่องของเด็กกำพร้าที่อาศัยอยู่ในสลัมโดยเขาคนนี้เนี่ยมีชื่อว่าริโอแต่พอเขาอายุได้เจ็ดขวบเนี่ยเขาก็ระลึกชาติได้ว่าตัวเองนั้นเคยเป็นนักศึกษาที่อยู่ในประเทศญี่ปุ่นและเคยมีชื่อว่าอามาคาวะฮารุโตะเท่านั้นไม่พอเขายังได้รู้ว่าเขานั้นได้เกิดใหม่ในโลกแห่งดาบและเวทมนต์อีกต่างหากแต่ในระหว่างที่เขากำลังสับสนอยู่นั้นเองริโอก็ได้ใช้พลังพิเศษที่ได้มาพร้อมกับความทรงจำในอดีตเข้าช่วยเด็กสาวที่กำลังถูกลักพาตัวและได้รับความดีความชอบจนถูกพิจารณาให้เข้าเรียนในโรงเรียนของขุนนางซึ่งเป็นโรงเรียนชั้นนำของอาณาจักรเลยนะโอ้โหสุดยอดจริงๆก็สำหรับใครที่ชอบอนิเมะที่พระเอกของเราเนี่ยไม่ถูกยอมรับในโรงเรียนนะเพราะว่าในโรงเรียนเนี่ยมีแต่คนชั้นสูงแถมพระเอกก็ยังเป็นแค่เด็กกำพร้าที่อยู่ในสลัมไงแต่ว่าทุกย่างก้าวที่พระเอกของเราได้เดินทางไปเนี่ยก็จะมีสาวๆที่ต่างก็ชื่นชอบในตัวของพระเอกเพราะว่าเขาเป็นคนดีของสังคมและที่สำคัญพระเอกของเราเนี่ยก็ยังมีนิสัยที่เป็นมิตรและก็มีพลังที่โคตรจะโอเวอร์
อนิเมะเรื่องนี้ก็จะเป็นแนวแอคชั่นผจญภัยแฟนตาซีที่มาใหม่แล้วก็น่าติดตาม ก็มาถึงกันเรื่องสุดท้ายแล้วเรื่องที่หนึ่งเลโอตาบอย
เรื่องที่หนึ่งเนี่ยคือเรื่อง High School DxD นะซึ่งอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นอีกเรื่องนึงนะที่สายฮาเร็มเนี่ยต่างก็พูดถึงกันแล้วก็คิดว่าหลายๆคนเนี่ยก็ยังคงรอคอยภาคต่ออยู่นะถึงแม้ว่าความหวังเนี่ยอาจจะน้อยลงไปทุกทีส่วนเรื่องราวเนี่ยก็จะกล่าวถึงเด็กหนุ่มมัธยมปลายปีสองเขาคนนี้เนี่ยมีชื่อว่าเฮียวโดอิเซและเขาคนนี้เนี่ยก็เป็นคนที่ใจร้อนและไปในทางลามกอีกด้วยและเราเนี่ยก็ขอบอกไว้ก่อนเลยว่าอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยไปในทางสิบแปดบวกเลยแหละเพราะว่าอิเซเนี่ยวันๆก็ไม่ทำอะไรเลยร้องหาแต่นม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 อย่างเดียวเลยจนมีวันหนึ่งเนี่ยเขาก็ได้ถูกฆ่าโดยหญิงสาวที่เขาหลงรักซึ่งก็เป็นเหตุการณ์ที่อยู่ในระหว่างออกเดทกันครั้งแรกโดยที่ไออิเซเนี่ยไม่รู้เลยว่าหญิงสาวคนนั้นเนี่ยเป็นเหมือนเหล่านางฟ้าที่ตกสวรรค์และต้องการจะเอาชีวิตของเขาไปแต่ในภายหลังอิเซเนี่ยก็ได้ถูกฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งในฐานะของปีศาจที่เป็นลูกสมุนของเรียสเกโมลี่ซึ่งเธอเนี่ยก็เป็นปีศาจสาวชั้นสูงสุดเบิ่มเลยนะหรือก็คือนางเอกของเรานั่นเองนั่นก็ทำให้อิเซเนี่ยมันตั้งเป้าหมายว่าอยากจะเป็นราชาฮาเลมให้ได้เลยส่วนสาเหตุที่อิเซเนี่ยมันตั้งเป้าหมายอย่างนั้นก็เพราะว่าเขาเนี่ยได้พบเจอกับสมาชิกที่อยู่ในกลุ่มของนางเอกของเราและเท่านั้นยังไม่พอเขาเนี่ยก็ต้องต่อกรกับเรื่องวุ่นวายในโลกของปีศาจและก็พวกเทพตกสวรรค์อีกด้วยนะแต่ในส่วนของเรื่องนั้นเนี่ยก็ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่ามันเป็นเรื่องรองเพราะว่าหลักๆเลยคือ service ล้วนๆเรียกได้ว่าจัดเต็มพอๆกับ To LOVE-Ru เลยทีเดียวก็สำหรับใครที่ชอบอนิเมะแนวฮาเร็มสาย service ที่พระเอกของเราเนี่ยออกจากขี้เล่นแต่มันก็ยังพอมีเรื่องราวอยู่บ้างก็แนะนำเลยอนิเมะเรื่องนี้ไม่ควรพลาดและไหนๆเนี่ยเราก็พูดถึงอนิเมะเรื่องนี้แล้วเนี่ยมันก็ต้องกลับมาเข้าสู่ในช่วงคำถามที่ว่าจะมีภาคต่อหรือไม่ซึ่งนี่ก็จะเป็นความเห็นส่วนตัวของพวกเรานะที่พวกเราได้ดูข้อมูลจากทางเว็บบ้างแล้วก็คุยกันบ้างนะและก็จากการที่เราได้เสพอนิเมะมาในระดับหนึ่งและผลสรุปก็คือเราคิดว่าโอกาสที่จะมีภาคต่อเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยเลยนะถึงแม้ว่าเราจะเคยพูดไว้ว่ามีโอกาสถึง ห้า สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตาม แต่ถ้าหากว่าอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยการกล่าวถึงมันน้อยลงไปทุกที โอกาสที่จะมีภาคต่อเนี่ยก็น้อยลงไปตามๆกัน ส่วนถ้าหากว่ามีข่าวประกาศสร้างเนี่ยเราก็จะรีบนำมาพูดถึงอีกที เพราะพวกเราเนี่ยก็จะพยายามติดตามให้ทันข่าวสารเกี่ยวกับอนิเมะอยู่เรื่อยๆ
และอนิเมะเรื่องนี้ก็เป็นแนวแฟนตาซีโรแมนติกที่มีด้วยกันทั้งหมด สี่ ภาค และก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วด้วยสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย